สวัสดีค่ะ มาเจอกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ กับคุณครูนิติกุลเหมือนเดิมนะคะ สำหรับภาคเรียนที่สองทับสองห้าหกสี่ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรก และก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราได้มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เวลาดีเวลาเดิม แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่ง จำนวน สองชั่วโมง หนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนที่มากกว่าสามหลักขึ้นไปนะคะ มาดูกันว่ามันจะมีวิธีการตั้งคูณเหมือนเดิมหรือแตกต่างไปจากเดิมอย่างไรค่ะ จงหาผลคูณต่อไปนี้ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด คูณกับ สี่ร้อยสามสิบสอง นะคะ มันจะมีวิธีการทำอย่างไรนะ เอาละค่ะ นักเรียนมาดูวิธีการทำกับคุณครูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้ตัวอย่างนะคะ ของการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนที่มากกว่าสามหลักขึ้นไปนะคะ โจทย์ที่เป็นตัวอย่างให้มาได้แก่ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด คูณกับ สี่ร้อยสามสิบสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นต่อเต่าตัวนี้นะคะ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด มีค่ามากกว่า สี่ร้อยสามสิบสอง ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นตัวตั้ง ส่วน สี่ร้อยสามสิบสอง จึงกลายเป็นตัวคูณ นักเรียนกระจาย สี่ร้อยสามสิบสอง ออกมาได้เป็นเท่าไหร่คะ สี่ร้อย บวก สามสิบ แล้วก็บวกด้วย สอง สักครู่นะคะ เรานะคะจะนำทั้งสามหลักนี้นะคะ มาทำการคูณนะคะ เริ่มเลยนะ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด คูณกับ สอง นะคะ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด คูณกับ สามสิบ นะคะ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด คูณกับ สี่ร้อย นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคูณเลยค่ะนะคะ สอง แปด สิบหก ทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บวกหนึ่งเป็นสาม สอง สอง สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ เห็นไหมคะ ต่อไปเรายังไม่คิดศูนย์นะคะ เราคิดแค่ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด คูณสามก่อน แปด สาม ยี่สิบสี่ ทดสอง สาม หนึ่ง สาม บวกอีกสองเป็นห้านะคะ สาม สอง หก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ศูนย์ตัวนี้นะคะ นักเรียนนำมาใส่ข้างหลังให้เรียบร้อย สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาใส่ทีหลังนะคะ เป็น เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด คูณกับสี่ แปด สี่ สามสิบสอง สองทดสาม นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ บวกอีกสามเป็น เจ็ด เนาะนะคะ สี่ สอง แปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อย่าลืมศูนย์อีกสองตัวนะคะ นำมาใส่ให้เรียบร้อยเห็นไหมนะคะ นักเรียนวางหลักให้ถูกต้องนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ อืม เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสี่สี่สามหก หนึ่งสี่สี่สามหก ถ้าเราเขียนจากข้างหน้ามาข้างหลังเนี่ย คุณครูว่ามันจะงงอยู่นะ เดี๋ยวครูจะใช้วิธีเขียนจากหลักหน่วยไปยังหลักแสนเหมือนเดิมนะคะ เป็นศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง และสอง ครบถูกต้องนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด แปด และสอง เห็นไหมคะ มาดูกันตรงไหมหลัก ตรงนะคะ ตรง ตรงไหมคะ ถ้าเราเขียนไม่ตรงหลัก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ตอนเราบวกไงคะนักเรียนนะคะ ตอนเราบวกเนี่ย มันจะผิดหลักไปหมด ทำให้คำตอบที่ได้มาก็ผิดเช่นกันนะคะ ครูฝากตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของสำคัญเลยนะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียนคุณครูค่อนข้างจะเขียนติดนิดนึงนะ ขออภัยนะคะ หกบวกศูนย์บวกศูนย์นะคะ ก็มีค่าเป็นหกเนาะ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะคะ ห้าเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด เห็นไหมคะ หกบวกสี่เป็นสิบ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ สองบวกหนึ่งเป็น สาม นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สามแสน ใช่ไหม ไม่ใช่เลย เดี๋ยวก่อนนะ นักเรียนต้องคอมมาก่อน เดี๋ยวงงเลย สามล้านหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เอ คำตอบนี้ถูกไหมนะคะ เราไม่รู้หรอกจนกว่าเราจะได้ ทำไมคะ ตรวจสอบคำตอบความสมเหตุสมผลของมันนั่นเองนะคะ ตรวจสอบนะคะ ความสมเหตุสมผลนะคะ ในหนังสือใช้คำว่าพิจารณานะคะ อ้าว โทษจ้ะ สมเหตุ สมผลนะคะ เอาล่ะ มาลองดูกันนะคะ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด กับ สี่ร้อย สี่ร้อย สามสิบสอง นะคะ ค่าประมาณของเขาเป็นเท่าไหร่นะ มาดูกัน เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด ค่าประมาณได้แก่ เจ็ดพัน นะคะ สี่ร้อย นะ ค่าประมาณของเขาตรงนี้นะคะ สี่ร้อยสามสิบสอง มีค่าประมาณเป็น สี่ร้อย และนำ เจ็ดพัน นะคะ ไปคูณกับ สี่ร้อย จ้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อด้วย ศูนย์ อีก ห้า ตัว นะคะ อ่ะ โอเค นักเรียนดูคำตอบ นักเรียนจะเห็นเลขที่มันแตกต่างกัน นักเรียนก็จะแบบ เฮ้ย ตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจมาดูกันนะคะ ว่ามันจะถูกต้องไหม คุณครูใช้สีม่วงนะ ชัดเจนนะคะ ค่าประมาณตรงนี้ก็จะมีค่าประมาณอยู่เท่าไหร่คะลูก สามล้าน นะคะ ค่าประมาณเกิน ห้า ขึ้นไปเลขข้างหน้าบวกหนึ่งจากสองกลายเป็นสาม ตรงนี้ค่ะ ก็ค่าประมาณของเขาได้แก่อะไรเหมือนกันคะ สามล้านเหมือนกัน ดังนั้นสรุปได้ว่ายังไงคะ สมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ แสดงว่าเรานั้นทำถูกต้องแล้วนะคะ จำไว้นะ เจอคำตอบที่เหมือนว่าจะแตกต่างกันในลักษณะแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้หนูประมาณค่าออกมาเสียก่อน และนักเรียนก็จะเจอคำตอบที่มันถูกต้อง ในเมื่อยืนยันผลสุดท้ายไม่ได้ อย่าเพิ่งใจเหี่ยวใจแฟบเด้อนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปในตัวอย่างข้อสองนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะ ค่าประมาณเมื่อกี้นะคะ คำตอบที่ได้นะคะ โอ้ วิดีโอหายไปแล้วเนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนมาดูข้อสองเลย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คูณกับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด มีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่า นักเรียนคะ อดทนดูคลิปอีกนิดนึงนะคะ จะได้เกิดความเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถ หาจุดที่นักเรียนน่ะ เข้าใจและมันจะเป็นแนวทางในการทำการคูณนะคะ ในเรื่องต่อๆไปได้ถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะ ในข้อสองนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คูณกับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวตั้งคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตัวคูณคือ สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ คือ สองร้อย บวกกับ ห้าสิบ และบวกกับ เจ็ด นะคะ นักเรียนก็ทำการตั้งคูณได้เลยนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คูณกับหลักหน่วยคือ เจ็ด เสียก่อน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คูณกับ ห้าสิบ นะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คูณกับ สองร้อย นะคะ ทำการคูณแนวนอนนะคะ ให้เรียบร้อย เจ็ด สอง สิบสี่ ทดหนึ่งนะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม บวกอีกหนึ่งเป็น หกสิบสี่ ทดหก นะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ ค่ะ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ไม่คล่องนับนิ้วเลยค่ะ ไม่ต้องอายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนอย่าเพิ่งนำศูนย์มาคิดนะคะ คิดแค่หลักนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาศูนย์นำไปใส่ทีหลังนะ เหมือนทุกทีนะคะ ห้า สอง สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ ห้า เก้า สี่สิบห้า บวกอีกหนึ่งเป็น สี่สิบหก ทดสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ ห้า สอง สิบ เป็น สิบสอง ศูนย์ตัวนี้นำมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อย นะคะ สองตัวนี้ก็อย่าเพิ่งนำมาคิดนะคะ สอง สอง สี่ สอง เก้า สิบแปด ทดหนึ่ง สอง สี่ แปด บวกหนึ่งเป็น เก้า นะคะ สอง สอง สี่ และศูนย์ สองตัวจากตรงนี้นำมาใส่ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ นำคำตอบมาไว้ได้เลยนะคะ สี่สี่สี่เจ็ดหนึ่ง จากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ต่อไป แปดเก้าสี่ อย่าลืมขีดเส้นใต้ก่อนนะคะ จะทำให้เรานั้นไม่งงนะคะ บวกให้เรียบร้อย สี่ สี่ หกบวกสี่เป็นสิบ บวกอีกสี่เป็นสิบสี่ ทดหนึ่งนะคะ เอ่อ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ศูนย์ ทดสองนะคะ เก้ากับหนึ่งเป็นสิบ สิบสอง สิบสี่ สี่ทดหนึ่ง สี่ห้าหกนะคะ คุณครูได้คำตอบเท่านี้นะคะ หกแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะนำมาพิจารณาคำตอบค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พิจารณาความสมเหตุสมผลเนาะ พิจารณา ความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ค่าประมาณของเขาคือ สองพัน นะคะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ค่าประมาณของเขาคือ สามร้อย นะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะ นำ สองพัน ไปคูณกับ สามร้อย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ สามคูณสองเป็นหก เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เทคนิคและหลักง่ายๆนะคะ เอาละครูได้เท่านี้ หกแสน นะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่าประมาณของเขาก็มีค่าเท่าไหร่เหมือนกันคะ หกแสน เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมนะคะ ดังนั้นสรุปผลได้ว่า สมเหตุสมผลนะคะ สำหรับการตั้งคูณนะคะ ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับชั้นป สี่ นะคะ จากนี้ไปนะคะ ในอาทิตย์หน้าจะขึ้นการหาร แล้วก็จะกลายเป็นโจทย์ปัญหาการคูณการหาร ก็จะจบบทแล้วก็ขึ้นบทต่อไปคือบทที่สี่นะคะ สำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้ก็ ขอจบ นะคะ การเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ คลิปจบลงไปแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนถ่ายภาพส่งงานใต้โพสต์ในกลุ่มป สี่ ของคุณครูนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ชั้นของนักเรียนให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหนูไม่เขียนเราก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร แน่นอนมันก็ไม่มีคะแนน ต้องไปไล่ไถ่ถามลงในไลน์กลุ่มว่านี่ของใครของใครนะคะ มันก็จะทำให้เสียเวลานะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปในอาทิตย์ถัดๆไปจนกว่า จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ออนไซต์บ้างนะคะ แต่เราก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์โควิดของบ้านเรานั้น หนักหรือว่าเบาลงแล้วนะคะ ก็ ก็ยังไงก็ค่อยเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เรื่องการหารค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ